อ้อค่ะเอ้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
นี่ค่ะ แก้มค่ะ
เพื่อนค่ะ
วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่เลยค่ะ ม้า Pony นะคะ สามารถแต่งอะไรได้หลายอย่าง
โอเค ข้าง
เดี๋ยวหนูไปขยับกล่องแป๊บนึง
นี่ ข้างหลังก็แบบนี้ โฟกัสสิคะ
ยูช่วยไอทำมาหากินหน่อย
เอา อ้าว เอามัน ออกมาแล้วค่ะ ข้างในก็จะเป็น ม้า Pony หนึ่งตัว เอาออกมาเลย
เสียงหาย แล้วก็ยังจะถ่ายทำที่เดิมนะคะ พรุ่งนี้หนูก็ไม่ได้มีเสียงเดิม
อ่ะแล้ว ทำไมกี่โมง
มาคนเดียว
คืนนี้คนเดียว เอาหวีเอาอะไรมาตกแต่งมาได้
เดี๋ยวไอแกะเอาให้เพื่อนๆดูก่อน
จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่
ไม่รู้
เจอแค่คืนเดียว
สิ่งที่เขาจะให้มานะคะ ก็จะมีผมเพิ่ม กิฟผีเสื้อค่ะ หัวใจ3ดวง สีฟ้า สีม่วง สีชมพู ผีเสื้อ3ตัว สีชมพู สีฟ้า สีม่วง และกระต่าย แล้วก็หวีนะคะ กระต่ายมันจะสีไม่เหมือนกันค่ะ ตรงหวีแล้วก็กระต่ายมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ตาสีมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมเอ่ย ตรงเนี้ยค่ะ
อันนี้นะคะคือพี่เอิญกับแก้มไม่ กับไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม แบบ
ตอนแรกมันมาสวยมากเลย ติด เดี๋ยวดิ เหมือนเนี่ย
โอเค วันนี้จะลาไปก่อน อย่าลืมไปซื้อนะคะ บ๊ายบาย